เอาแล้วครับผมโบนัสเกมมา
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own,
มาแล้วยังไงฟรีเกมจะใจโหดหรือเปล่านะครับผมมาดูเบน5
Blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think
คุณยังน้อย
easier to break it off best
คูณแทบจะไม่มีเลยอะคนดู
I don't really understand, need help. I don't wanna be
โอเยสนะครับผม
couldn't even hear me if I
ฟรีเกมได้30 บาท เบ็ด30แล้วกัน วัดดวงวัดใจนะครับผมมาดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะคนดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนินจาแรคคูนนั่นเองนะครับผมกันดูนะฮะก็มาจัดกันหน่อยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้300นะครับผมมาดูมา จัดเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชมสตรอเบอรี่เปิดก่อนเลยนะครับผมแล้วนินจาตัววายมายังไงก็ดู เฮ้บ เอาละนะฮะก็ดู เกมนี้ก็ไม่ค่อยเล่นนะครับผมแต่วันนี้ก็อยากลองเล่นดูนะขอดู ขอลองสักน้อยนะครับผมดู <laughs> มาแก้เหงานะก็ดู หือ ไม่มาเลยนะครับผมมาดู แตงโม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  โอเคสวยเลยครับผม เอ๊บ แจ๋ว โอ้โห เอาแล้วนะครับผมบักแอปเปิลนะครับผมดู โอเครู้เรื่องนะครับผมรู้แล้วยังไงดอกนี้ มันต้องบึ้มแล้วแหละโอ้โหสวยจัด42 บาท มาเต็มกราฟดอกนี้ขอล้างกระดานไปสวยๆคูณ4 63 บาทครับผม เริ่มออกมาแล้วเขาดู แล้วยังไงครับผมท่านผู้ชม โบ๊ะบะโอ้โหสวยหรูหมูกระทะ โอ้โหเดชินนะครับผมมาดูโอ้โห ว้าว เออเฮ้อสวย โคตรสวยนะฮะคนดูนะครับผมมันจะโหดไปไหนนะครับผมดู379 บาทว้าว2 นาที โคตรแจ่มคอมโบโคตรดี เอาแล้วครับผมโบนัสเกมมา แล้วยังไงฟรีเกมจะใจโหดหรือเปล่านะครับผมมาดูเบน5คุณยังน้อย คูณแทบจะไม่มีเลยอะคนดู โอเยสนะครับผม ฟรีเกมได้30 บาท bet 30แล้วกัน วัดดวงวัดใจนะครับผมมาดู วัดดวงวัดใจไปเลยเนี่ยครับผม bet 30นะ ไม่เข้าเลย เอาแล้วนะครับผมยังไงคนดู มันต้องมาแล้วจังหวะนี้คนดู บึ้ม บึ้ม สวย105 บาทนะครับผมดู บึ้ม บึ้ม คอมโบนี้ต้องเข้า คอมโบโหดจัดท่านผู้ชม มาแล้วคอมโบนี้สวยๆไปสวยๆไปอันนี้เขาเรียกลูกอะไรนะ1,200เน้นๆ เต็มสูบ เต็มสูบสวยๆนะครับผมคนดูดอกนี้นะครับผม big win กันไปนะครับผมคนดูนะฮะ 2,400นะครับผมเน้นๆนะครับผมสำหรับนินจาแรคคูนนะฮะได้ 3,000 แล้วอะ มา combo สุดท้ายนะครับผมถ้าจบ combo นี้ก็เลิกเลยละกันนะครับผมดูนะก็สำหรับใครที่ ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะครับผมนะใคร ที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือค่ายอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.
And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but.